จุดโทษหรือไม่ เปิดกติกาแฮนด์บอลหลังมีดราม่าเกมบุรีรัมย์เจ๊าสุพรรณ แฟนลูกหนังโซเชียลพูดถึงกันอย่างมากกับจังหวะควันหลงหลังเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอสุพรรณบุรี FC 0-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวมีจังหวะที่ดานิโลแนวรุกสุพรรณบุรี FC ยกบอลกระดกหนีดีเกาแนวรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในกรอบเขตโทษเพื่อหาโอกาสยิงประตูแต่เหมือนบอลจะไปโดนท่อนแขนดิเกาซึ่งหลังจากกรรมการเช็ค VAR แล้วตัดสินไม่ให้เป็นจุดโทษของสุพรรณบุรี FC ทำให้กลายเป็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์ว่าตัดสินถูกต้องหรือไม่ โดยกฎของฟีฟ่าระบุถึงหลักการพิจารณาลูกแฮนด์บอลไว้ 3 กรณี คือถ้าเข้า 3 กรณีนี้เป็นแฮนด์บอลทุกกรณีคือ 1. มือหรือแขนเคลื่อนไปหาลูกบอล 2. มือหรือแขนทำให้ตัวใหญ่ขึ้นโดยไม่เป็นธรรมชาติ 3. มือหรือแขนอยู่สูงกว่าระดับหัวไหล่ ยกเว้น 2 กรณีนี้คือ 1. ผู้เล่นเจตนาเล่นบอลด้วยส่วนต่างๆของร่างกายกล่าวคือฝ่ายรับเคลียร์บอลในกรอบเขตโทษตัวเองและบอลแฉลบกลับมาโดนมือตัวเองถือว่าไม่แฮนด์บอลและ 2. มือหรือแขนรองรับร่างกายกล่าวคือการใช้มือใช้แขนแบบไม่ผิดธรรมชาติ